GIT จัด Bangkok Jewelry Week 2025 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 โชว์ศักยภาพอัญมณีและเครื่องประดับไทยสู่เวทีโลก เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชนหรือ GIT จัดงาน Bangkok Jewelry Week 2025 เส้นทางถนนสายอัญมณีและเครื่องประดับอย่างเป็นทางการ ณ ลานอีเวนท์มิ่งเมืองชั้น 1 ดิโอลด์สยามพลาซ่า ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-19 ตุลาคมนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยในการแข่งขันบนเวทีระดับโลก พร้อมส่งเสริมเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์และขับเคลื่อน Soft Power ของไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ งานดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ประกอบการ ผู้ผลิต ผู้ส่งออก และสื่อมวลชนจำนวนมาก ซึ่งต่างตระหนักถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมนี้ที่มีบทบาทในการสร้างรายได้ การลงทุน และการจ้างงานให้กับประเทศอย่างยั่งยืน
ความเป็นมาของการจัดงานหน่อยครับ
ครับ งาน Bangkok Jewelry Week เนี่ยเราจัดขึ้นเป็นครั้งที่2นะครับคือปีที่แล้วเนี่ยเราร่วมกับ กรมการท่องเที่ยวนะครับเราได้รับงบประมาณมาในเรื่องของโจทย์เราคือ เราจะโปรโมทอะไรที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวกับอุตสาหกรรมอัญมณีปีที่แล้วเราก็นึกถึง เส้นทางอัญมณีในเขตกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งโจทย์เราก็คือทำเกี่ยวกับกรุงเทพนะครับเราก็มาร้อยเรียงเรื่องของการเกิดของอุตสาหกรรมอัญมณีตั้งแต่เขตบางรัก นะครับซึ่งเป็นเขตเก่าแก่เลยที่ค้าขายพลอย เครื่องประดับเงินนะครับแล้วก็ยาวมาบนเส้น ทางด้านของถนนเจริญกรุงนะครับข้ามมาถึงตลาดน้อยเข้ามาในเขตของสัมพันธวงศ์ก็จะเป็นเรื่องของทองคำนะครับเราก็จะเห็นร้านทองเยาวราชผู้ประกอบการรวมถึงผู้ผลิตอยู่ย่านนั้นทั้งหมดแล้วพอข้ามมาสุดถนนเยาวราชเนี่ยเจริญกรุง เส้นเยาวราชนะครับ ข้ามตรงเมอรี่คิงเก่าซึ่งปัจจุบันไม่มีละนะครับตรงนั้นก็จะเข้าเขตของพระนครมาเราก็จะเห็นในเรื่องของการค้าเพชรพลอยบ้านหม้อนะครับ ปีแรกที่เราทำเนี่ยเราก็ทำเริ่มโครงการที่เรียกว่าปลุกยักษ์นะครับเราต้องการที่จะปลุกเรื่องราวต่างๆ iconic ของกรุงเทพมหานครเกี่ยวกับถนนสายอัญมณี กับเครื่องประดับนะครับซึ่งมี story เล่ากันมาตั้งแต่แถวเอเชียทีคตั้งแต่ตรงตอกโอเรียนเต็ลแถวนั้นนะครับซึ่งเป็นแหล่งที่ต่างชาติอยู่กันสาทร นะครับแล้วก็มาทางด้านย่านคนจีน นะครับแล้วก็ย่านของช่างต่างๆนะ ตรงนี้เนี่ยปีที่แล้วเราทำค่อนข้างกิจกรรมใหญ่โตนะครับเรามีการทำ training มีปลุกยักษ์เอาผู้ที่เริ่มอุตสาหกรรมอัญมณีรุ่นแรกๆซึ่งเป็นผู้ที่ คำบอกในวงการนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพรสิทธิ์ ศรีวไพกุลเจ้าของบิวตี้เจมนะครับท่านบิดา เจสุวรรณแพนด้าจิวเวลรี่นะครับรวมถึงคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีนะครับสมาคมค้าทองไทยกับรุ่นลูกรุ่นหลาน มาคุยวิสัยทัศน์กันว่ารุ่นคุณพ่อรุ่นคุณปู่ทำมาอย่างนี้เนี่ยรุ่นต่อไป generate กันอย่างไรนะครับอันนั้นก็เป็นที่มาของการปลุกยักษ์นะครับปีนี้เราก็ต่อยอดมาในเรื่องของปลุกยักษ์เช่นกันนะครับโดยเป็นเรื่องของการปลุกศักยภาพของอุตสาหกรรมอัญมณีเครื่องประดับ โดยมีการที่จะโฟกัสไปที่กลุ่มขยายกลุ่มออกไปในกลุ่มที่เป็นผู้ประกอบการในระดับภูมิภาคดึงเข้ามาในถนนสายอัญมณีแห่งนี้นะครับแล้วก็ปลุกทางด้านของพื้นที่ก็คือ เส้นถนนสายอัญมณีของกรุงเทพมหานครตรงนี้นะครับกับปลุกความยิ่งใหญ่ของความเป็นหับทางด้านอัญมณีเครื่องประดับไทย ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้ส่งออกเป็นอันดับ3นะครับปีนี้ นะฮะเป็นเราจะเห็นอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมีการส่งออกค่อนข้างดีในช่วงแรกนะครับจาก นโยบายภาษีของทรัมป์ก็ดีอุตสาหกรรมอัญมณีเนี่ย โตขึ้นมาในช่วง 8 เดือนนะครับ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเรามาดูตัดทองคำออกนะครับเอาเฉพาะ เครื่องประดับนะครับกับพวกพลอยเจียระไนเนี่ยเราก็ยังโตถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมูลค่า 8 เดือนเนี่ยส่งออก 9,000 กว่าล้านเหรียญ นะครับซึ่งถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากแล้วก็สร้างเม็ดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจเรารวมถึงการสร้างงาน 800,000 กว่าชีวิตครับ
ท่านพูดถึงไฮไลท์เด็ดๆของทั้ง 5 วันเนี่ยครับที่เรา
ครับในงานตรงนี้เนี่ยนอกจากเราอย่างที่บอกนะฮะเราจะเอาผลงานของระดับภูมิภาคเข้ามานำเสนอนะครับต่อผู้ประกอบต่อผู้สนใจทั่วไปนะครับในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์การคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์นะครับซึ่ง ในด้านงานฝีมือความประณีตศิลป์ของอุตสาหกรรมอัญมณีเราเนี่ยคนไทยเราเก่งตรงนี้อยู่แล้วนะครับเราลงไปต่อยอดในเรื่องของการทำ product development โดยให้ทุกคนที่เข้ามาร่วมโครงการเนี่ย พยายามนึกถึงอัตลักษณ์ของพื้นที่ของท้องถิ่น นะครับแล้วก็เอามาร้อยราวเป็นเรื่อง ร้อยเรียงเป็นเรื่องราวต่างๆ เพื่อที่จะสร้างให้เป็นชิ้นงานขึ้นมาพร้อมกับ มีการนำเสนอที่เราจัดนิทรรศการอยู่ณตอนนี้นะครับอันนี้เป็นผลงานที่เราทำในปีนี้ในเขตภาคเหนือกับเขตจันทบุรีนะครับโดยได้งบประมาณมาจากทางด้านของหน่วยงานบริหารพัฒนา บุคลากรนะครับเราก็ได้เจนพวกนี้เข้ามาเพื่อผลักดันในงานตรงนี้ 5 วันนะครับนอกจากที่จะมีผู้ประกอบการมาออกร้านแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นร้านค้าจิวเวลรี่ ที่เลือกที่ดิโอลด์สยามแห่งนี้เพราะว่าเป็นศูนย์รวมของร้านค้าเครื่องประดับ นะครับที่อยู่ในย่านพระนครที่ใหญ่ที่สุดนะครับจะมีจำนวนร้านค้าจำนวนมากแล้วเราก็เอากลุ่มที่มาจากภูมิภาคเข้ามาร่วม นะ ครับ นอกจากนั้นเนี่ยทุกวันเราจะมีการสัมมนานะครับ ซึ่งหัวข้อสัมมนาเนี่ยเป็นการถ่ายทอดความรู้องค์ความรู้ต่างๆ เรามีบูธของทางด้าน ศูนย์ส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยนะครับ แล้วก็ทางด้านของ เทคโนโลยีต่างๆ ที่เราเอามาจัดนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของงานวิจัยที่เราทำเรื่องของตู้แสง ซึ่งวันนี้เนี่ยได้รับการยอมรับจากแลบระดับโลกนะครับ รวมถึงการมาออก mobile lab นะครับของ GIT เองเข้ามาตรวจบริการด่วนอยู่ที่ชั้น 3 นะครับ จะเป็น mobile lab ที่เข้ามาตรวจแบบ full report ให้ที่นี่นะครับ โดยบริการภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ
ความคาดหวัง ที่จะเกิดขึ้นวันนี้
ครับ เราก็คาดหวังว่าเป็นการตอกย้ำนะครับ เพื่อให้ พี่น้องประชาชนไทยรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับ ได้ทราบถึงความสำคัญของถนนเส้นทางอัญมณี รวมถึง iconic ต่างๆ ที่เกี่ยวกับ gem jewelry ของเมืองไทยนะครับ เราจะมีการโพสต์เรื่องราวต่างๆ อยู่บนแพลตฟอร์ม Facebook หรือว่าทางด้านของ เว็บของสถาบันนะครับ จะบอกเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับถนนสายอัญมณีแห่งนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเข้ามาได้เลือกชมเลือกดูนะครับ แล้วเราก็คิดว่าเทรนด์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมวันนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นในระดับโลกเนี่ย GIT เราพยายามที่จะเอามา ถ่ายทอดนะครับ แล้วก็ผลักดันให้เกิดกับอุตสาหกรรมเราเพื่อสร้างความยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรฐาน เรื่องของกระบวนการธรรมาภิบาลนะครับ เรื่องของความ รักโลกทั้งหลายนะครับ carbon footprint หรือเรื่องของตัว Responsible Jewelry Council ต่างๆเนี่ยรวมถึงการถ่ายทอดในเรื่องของ ด้านของตัววัตถุดิบนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าอุตสาหกรรมทองคำของเราเนี่ยเรามีเหมืองทอง เราสามารถผลิตทองคำขึ้นมาเพื่อ support ให้กับผู้ประกอบการจิวเวลรี่ได้นะครับ ในโครงการทองไทยเพื่อไทยเนี่ย ผ่านทางเหมืองอัครา ซึ่งตอนนี้ผลผลิตเขาปีหนึ่งเกือบ5ตันนะครับ ซึ่งก็จะมาลด barrier นะครับข้อจำกัดในเรื่องของการส่งออกในเรื่องของ country origin ได้เป็นอย่างดีครับ
ฝากเชิญชวน งานร่วมชมงานนะครับ แล้วก็
ครับ
ปีหน้าเราจะติดตามได้ที่ไหน
ครับ ก็อยากจะเชิญชวน ทุกท่านนะครับเข้ามาชมงาน ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 นะครับ ก็ในงานนี้เนี่ยท่านก็จะได้เข้ามาเลือกชมนะครับสินค้าอัญมณีเครื่องประดับ นะครับที่ เดียวสยามแห่งนี้รวมถึง มาชมงานนิทรรศการนะครับ ซึ่งเรามีจัดแสดงเอาไว้เป็นผลงานของผู้ประกอบการในระดับภูมิภาค ได้มีการพัฒนาในเรื่องของผลิตภัณฑ์ ในลักษณะที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะทุกอย่างจะคงไว้ในเรื่องของอัตลักษณ์นะครับของท้องถิ่น พร้อมกับที่มาของแต่ละชิ้นงานนะครับมาเป็นเรื่องราวที่เล่าสู่ให้ท่านฟัง รวมถึงในระหว่างวันเนี่ยกิจกรรมสัมมนา ซึ่งเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางวิชาการ ความรู้ทางด้านการตลาดนะครับ แล้วก็รวมถึง ความ เทรนด์ต่างๆนะครับจะมาถ่ายทอดในงานนี้ การค้าออนไลน์นะครับเรื่องของมาตรฐาน เรื่องของการ ดูไบ Cer นะครับรวมถึงการบริการ ห้องปฏิบัติการตรวจสอบอัญมณีเครื่องประดับ ซึ่งเรามาจัดบริการพิเศษที่นี่นะครับ ท่านสามารถจะเข้ามาขอตรวจ mini report หรือว่าตรวจ full report ได้ณที่แห่งนี้ โดยบริการภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งปกติไปตรวจที่สถาบันเนี่ยจะใช้เวลา 4 วันทำการเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมมาเลือกซื้อนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจกับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดนะครับ ขอบคุณมากทุกคนเลยครับ